รู้ถูกก็พ้นทุกข์ การมาวัดของเราทั้งหลาย จุดหมายอยู่ที่มาเพื่อการศึกษาหาความรู้ ความเข้าใจ ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อแก้ไขปัญหาแก้ความทุกข์ความเดือดร้อนใจ ที่เกิดขึ้นจากการกระทำผิดของเราเอง เราไม่รู้ว่าความทุกข์นั้นคืออะไร มันเกิดจากอะไร ความทุกข์แก้ได้หรือไม่ แก้ได้โดยวิธีใด เข้าใจไม่ถูกต้อง เลยเกิดปัญหาหมักหมมขึ้นในชีวิตของเรา ทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น จนไม่รู้จะแก้อย่างไร ความจริงแก้ได้มีทางออก คนบางคนมีความทุกข์ไม่มีทางออก ที่ไม่มีทางออกเพราะว่าคิดไม่เป็น คิดไม่ถูกตามเรื่องที่มันควรจะเป็น แล้วก็เพิ่มความทุกข์มากขึ้น คิดไม่ถูกตามเรื่องที่มันควรจะเป็น แล้วก็เพิ่มความทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าเรารู้เหตุผลของเรื่องนั้น เราก็จะเข้าใจสิ่งนั้นถูกต้อง พระพุทธศาสนาของเรานั้นสอนเรื่องเดียวที่สำคัญ คือเรื่องความทุกข์และการดับทุกข์ได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสบ่อยๆว่า เราสอนเรื่องเดียวที่สำคัญ คือเรื่องความทุกข์และการดับทุกข์ได้ ส่วนเรื่องอื่นนั้นเป็นเรื่องปลีกย่อย ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญอยู่ที่ความทุกข์และการดับทุกข์ได้ แม้พระองค์จะสอนเรื่องอื่นมาก่อน แต่สุดท้ายทรงสอนให้เข้าใจว่าความทุกข์เป็นอย่างไร เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร ทุกข์แก้ได้แก้ได้โดยวิธีใด เป็นการสอนย้ำให้คนเข้าใจ ทำไมจึงได้ย้ำในเรื่องนี้ เพราะว่าคนเราที่อยู่บนโลกนี้ ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือเรื่องความทุกข์นั่นเอง เรามีความทุกข์เป็นปัญหาเฉพาะหน้า แต่เราไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจ คนก่อนยุคพระพุทธเจ้าประสูติ หรือแม้หลังที่พระพุทธเจ้าประสูติแล้ว แต่ไม่ได้ฟังธรรม ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าทุกข์ หรือไม่เข้าใจเรื่องชีวิตอย่างถูกต้อง เลยแก้ไขปัญหาชีวิตไม่ได้ ก็ยังตกอยู่ในความมืดความมนไม่พบแสงสว่าง และไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจุดดวงประทีปสองโลก ให้สว่างด้วยปัญญา ให้รู้ว่าอะไรถูกต้อง ถ้าเราสนใจศึกษาปฏิบัติตามแนวทางนั้น เราก็จะพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้ เชื่อผิดก็ยิ่งทุกข์ คนเราไม่ได้พ้นไปจากความทุกข์ เพราะมีความเชื่อไม่ถูกไม่ตรง คำสอนของพระพุทธเจ้า มีความเชื่อแบบไม่ถูกต้อง เชื่อตามตามกันมา เช่นถ้าเราเชื่อว่าความทุกข์ความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น เกิดจากเหตุภายนอก เกิดจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ดลบันดาลให้เราเป็น แล้วก็ไปเที่ยวทำการวิงวอนขอร้อง บนบานศาลกล่าวด้วยวิธีการต่างๆ อย่างที่ปรากฏอยู่ทั่วๆไป แม้เราจะไปไหว้พระพุทธรูป อันเป็นรูปเปรียบแทนพระคุณของพระพุทธเจ้า เราก็ไปไหว้ไม่ถูกทาง คือไปไหว้แบบวิงวอนขอร้อง บนบานศาลกล่าวให้ช่วยเรา นั่นเป็นการไหว้ที่ไม่ถูกต้อง ชาวพุทธต้องไม่ไปไหว้แบบนั้น แต่ควรไปนั่งสงบใจ โบสถ์วิหารศาลาต่างๆที่สร้างไว้ ก็เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับคนไปนั่งพักผ่อนทางใจ ไปหาความสงบใจ ไปหาปัญญาเพื่อช่วยตัวเอง แม้สิ่งที่เขาไปวางไว้ เช่นพระพุทธรูป ก็เป็นสิ่งสะกิดใจให้เรา นึกถึงคุณงามความดีของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วน้อมนำเอาคุณงามความดีนั้น มาใส่ไว้ในใจของเรา สร้างพระไว้ในใจ พระที่อยู่ในใจก็คือสิ่งที่เราจะช่วยเราได้ เรียกว่าธรรมะช่วยเราได้ ธรรมะก็คือความดีของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เรามองเห็นด้วยใจ แล้วเราก็สร้างกันไว้ในใจของเรา เรามีพระประจำใจ เราก็เอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเราไม่มีพระอยู่ในใจ แต่ว่าอยู่ข้างนอก แต่ว่าไปขอไปวิงวอน ยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการไปสู่สถานที่ต่างๆ เช่น ไปไหว้พระตามวัดต่างๆ ถ้าไปแบบคนปัญญาน้อย ก็ไปวิงวอนขอร้อง บนบานศาลกล่าวให้พระช่วย ความจริงเราช่วยเหลือตัวเอง แต่เรามายกประโยชน์ให้พระไป แล้วก็มีพันธะทางใจ ว่าเราไปบนบานศาลกล่าวไว้แล้ว ยังไม่ได้ไปแก้ ก็เป็นทุกข์อีกเหมือนกัน ไหนจะต้องหาเครื่องเซ่นไหว้ไปแก้บนพระอีกด้วย เรื่องต่างๆการกระทำเช่นนั้นมันไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้จะเป็นการกระทำในวัด แต่ก็เป็นการกระทำนอกวัดนอกแบบ ไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำตามๆกันมาด้วยถือว่าหลวงพ่อองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์วิเศษจะช่วยเราได้ ถ้าพูดตามความจริงแล้วช่วยไม่ได้หรอก ตนเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้าสอนให้เราช่วยเหลือตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน คำว่าตนที่เป็นที่พึ่งนั้นหมายความว่า เรามีสิ่งเป็นที่พึ่งภายใน เกิดอยู่ที่ใจของเรา ใจเรามีคุณธรรม มีความงามความดี เป็นหลักใจแล้ว เราคิด เราพูด เราทำ เราคบหาสมาคม เราไปเรามาในที่ต่างๆตามแนวทางที่ถูกต้องนั้น ผลความสุขก็จะเกิดแก่เรา แต่ถ้าเราทำผิด ความทุกข์มันก็เกิดแก่เรา ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเองต้องช่วยตัวเอง ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ต้องรู้จักทำตัวเองให้พ้นจากทุกข์ ด้วยการศึกษาธรรมะให้เข้าใจ ด้วยการนำมาคิดนำมาปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน ประสบการณ์ต่างๆก็เกิดมากขึ้น แล้วเราก็มีปัญญารู้ทัน รู้เท่า ต่อสิ่งนั้นๆตามสภาพที่เป็นจริง ไม่ตกหลุมพรางของสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ไปดิ้นอยู่ในหลุม เหมือนกับสัตว์ที่มันตกลงไปในหลุม แล้วมันดิ้นไม่ขึ้น เพราะไม่มีทางขึ้น ก็เลยตายอยู่ในหลุมนั้น คนเราก็เหมือนกัน ตกหลุมบ่อยๆ แล้วก็ตายอยู่ในหลุม ไม่สามารถขึ้นจากหลุมนั้นได้ เพราะไม่มีปัญญาที่จะขึ้น ไม่มีความรู้ความเข้าใจ เราจึงตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น แต่ถ้าเราหมั่นศึกษาสำเนียก ทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้ถูกต้อง ความเข้าใจก็จะเกิดมากขึ้น ความเห็นถูกก็จะเกิดมากขึ้น ความคิดถูกเห็นถูกพูดถูก ก็จะเกิดขึ้นมากขึ้น เราก็พ้นจากปัญหาไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ต้องไปอ้อนวอนให้ใครช่วย เพราะเราช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้ว การกระทำที่ถูกต้องด้วยทางกายวาจาใจของเรานั่นแหละ มันช่วยเราอยู่ในตัว สิ่งอื่นช่วยเราไม่ได้ แต่ว่าเราหลงผิดเข้าใจผิดมานานแล้ว เพราะว่ามีแต่การโฆษณาให้หลง ให้เข้าใจผิดในเรื่องต่างๆ โดยอ้างว่าเป็นของขลังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ อาจจะดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรก็ได้ อันนี้คือการสอนผิดการบอกผิด ทำให้คนหลงให้คนงมงายมันไม่ถูกต้อง ธรรมะไม่ได้บอกอย่างนั้น ไม่ได้สอนอย่างนั้น ไม่ได้หมายให้ทำอย่างนั้น แต่คนยังไม่เข้าใจ จึงทำอยู่ในรูปอย่างนั้นแล้วก็ทำแข่งกัน วัดนั้นทำอย่างนั้น วัดนี้ทำอย่างนี้ ก็ทำแข่งกันไป เพื่อหาเงินเอามาสร้างวัตถุ ซึ่งสร้างแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์คุ้มค่าอะไร ใช้วัตถุนั้นเป็นประโยชน์น้อย สร้างไว้ให้มันรก วัดรกว่าเท่านั้นเอง เป็นอย่างนั้นทั่วๆไป ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เราต้องช่วยกันสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในใจคน ร่วมกันสร้างพระในใจ ให้คนมีพระประจำใจ ให้มีคุณธรรมประจำใจ ธรรมะอย่างเดียวก็จะช่วยได้ แต่ว่าเราไม่เข้าหาธรรมะ แต่เข้าไปยึดติดวัตถุต่างๆนานา คนก็ไปไหว้พระไปไหว้วัตถุ ไม่ได้ไปไหว้พระอย่างแท้จริง ไปบนบานศาลกล่าว ขอหวยขอเบอร์อะไรต่างๆนานา ไปพบใครที่เป็นคนประเภทขาดการศึกษา มาขอหลวงพ่อช่วยให้ฉันรวยสักทีเถอะ หลวงพ่อบอกช่วยไม่ได้ต้องช่วยเหลือตัวเอง ทำอย่างไรก็ทำมาหากินไงล่ะ ขยันหน่อยรู้จักเก็บหอมรอมริบ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ถ้าไม่สุรุ่ยสุร่ายมันก็เหลือ ถ้าเหลือมันก็รวย ถ้าไม่เหลือมันก็จน รวยจนมันอยู่ที่การกระทำของเธอ ไม่ใช่ใครจะมาช่วยให้เธอรวย ช่วยให้เธอจน แต่เธอต้องเดินตามที่ทำให้รวย สอนเขาให้เข้าใจอย่างนั้น เขาก็ไม่พอใจเท่าใด เขาอยากให้หลวงพ่อช่วยทำให้รวย ให้เป่าหัวให้รวย ให้เขกกบาลให้รวย ให้รดน้ำมนต์ให้รวย มันจะรวยได้ยังไง ลมแค่นิดหน่อย น้ำมนต์แค่ 2-3 หยดหล่นบนหัว มันจะรวยได้อย่างไร มันรวยไม่ได้ แต่ว่าเราต้องไปทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ประพฤติธรรมอย่างคนครองเรือน พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร คนมีคฤหัสถ์ครองบ้านครองเรือน ควรจะประพฤติธรรมอะไรบ้าง ประการแรกทีเดียวนั้นต้องมีความเชื่อถูกต้อง ความเชื่อถูกต้องต้องมาก่อน คือเชื่อในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของเรา เชื่อว่าพระธรรมเป็นเสมือนดังแผนที่บอกทางชีวิต ให้เราเดินถูกทาง เชื่อว่าพระสงฆ์คือผู้ชี้ทาง เป็นพี่เลี้ยงในการเดินทางของเรา หรือเชื่ออีกแนวหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำทาง พระธรรมเป็นทาง พระสงฆ์คือการปฏิบัติตามทาง ถ้าเราทำครบ3อย่าง เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เราก็พ้นทุกข์พ้นร้อน เราก็ร่ำรวยขึ้นมาเอง เพราะว่าเราทำถูก มีพื้นฐานถูกต้อง แต่ถ้าเรามีศรัทธา เชื่อดาว เชื่อดวง เชื่อโชคลาง เชื่ออะไรอะไรที่มีคนหลอกไว้ อย่างนั้นไม่มีทางจะก้าวหน้า ไม่มีทางจะร่ำรวย แต่ถ้าเราประพฤติธรรม เราร่ำรวยได้ ขอให้เข้าใจเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ตั้งฐานถูกเราก็ไปไกล ตั้งฐานผิดเราก็ไปไม่ไกล แล้วต่อไปก็ต้องทำงาน หมายความว่าลุกขึ้นประกอบหน้าที่การงาน ลุกขึ้นแต่เช้าก้าวไปข้างหน้า ทำงานแข่งเวลา พัฒนาตัวเอง หลวงพ่อพูดว่างานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข หรือที่ท่านพุทธทาสต่อท้ายว่า ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน ทุกคนต้องทำงาน การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่ทำงานเรียกว่าเราไม่ปฏิบัติธรรม เมื่อไม่ปฏิบัติธรรม ธรรมะที่ไหนจะมารักษาเรา จะมาคุ้มครองเรา เหมือนเราถือร่มแล้วไม่กาง มันจะกันแดดได้อย่างไร กันฝนได้อย่างไร เรามีธรรมะแต่เราไม่ใช้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เราต้องใช้ธรรมะมาเป็นแนวทางปฏิบัติ อย่างเช่นว่า ให้ลุกขึ้นทำงานแต่เช้า ทำงานด้วยความรัก ทำงานด้วยความขยัน ทำงานด้วยความเอาใจใส่ ทำงานด้วยการคิดการค้น อย่าเบื่องาน อย่าเครียด อย่าเบื่อหน่ายในการทำงาน ทำด้วยอารมณ์สดชื่นรื่นเริง เป็นสุขขณะทำงาน ให้ทำเรื่อยไปจนกว่าจะประสบผลแห่งความสำเร็จ เมื่อทำงานก็จะได้รับผลของงาน เช่นเราขุดดินปลูกพืชปลูกผัก มันก็เติบโต ถ้าทำถูกต้องตามธรรมมันก็เติบโต ที่เรียกว่าทำถูกต้องคือรดน้ำใส่ปุ๋ย ดูแลไม่ให้แมลงมากัดกินต้นไม้อ่อนๆ เอาใจใส่ต้นไม้มันก็เจริญเติบโตตามธรรมชาติ ออกดอกออกผลให้เราได้กินได้ใช้ ได้เอาไปขายเอาไปขายก็ได้ปัจจัย เป็นเงินเป็นทอง ได้มาแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมอีก ได้มาแล้วก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักทำให้เกิดความเจริญงอกงามต่อไป ท่านสอนให้เก็บก่อน ท่านบอกให้เก็บก่อน เช่นเราได้เงินมา1 บาทต้องเก็บ1 สลึง ใช้จ่าย1 สลึง เอาไปลงทุนประกอบกิจการงานสัก1 สลึง เสียภาษีให้แก่รัฐบาล1 สลึง ทำบุญทำทานเฉลี่ยกันไป เท่าที่เราจะทำได้ อย่างละนิดละหน่อย อย่างนี้มันก็ไม่จน เพราะรู้จักแบ่งเงิน มีเก็บ มีเงินใช้ มีเงินลงทุน มีเงินทำบุญ มันก็ไม่อับจน ไอ้คนที่จนคือคนที่หาเงินได้ใช้เงินหมด ได้1 บาทกินหมด ได้3 บาทกินหมด แล้วยังเป็นหนี้เข้ามาอีก คือไปซื้อของเกินตัวแล้วติดหนี้ไปทั่ว อย่างนี้เอาตัวไม่รอด เพราะไม่ประพฤติธรรม แต่ถ้าเราประพฤติธรรม ก็รู้ว่าเก็บสักเท่าไหร่ จะใช้สักเท่าไหร่ เอาไปลงทุนทำอะไรบ้าง เสียสละเพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติศาสนาทำบุญ ต้องระวังอย่าทำบุญผิดทางในการทำบุญกับพระพุทธศาสนานั้นก็ต้องพิจารณา ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้าตามเขาบอกให้ทำ เราต้องคิดว่า 1. ทำอะไร 2. ทำเพื่ออะไร 3. ทำแล้วจะได้อะไรประโยชน์อะไร 4. สังคมต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ การทำบุญเราต้องคิดต้องพิจารณา ไม่ใช่ทำเพราะตามเขาว่า ทำเพื่อเอาสวรรค์เพื่อเอาวิมาน เพื่อให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราต้องการ การทำบุญไม่ใช่การแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การหวังผลกำไร แต่เป็นการทำเพื่อเสียสละประโยชน์สุขของเรา เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่น ทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยพี่น้องด้อยโอกาส ด้อยความสามารถ ให้ช่วยตนเองได้ เช่นเกิดแผ่นดินไหวคนตายเป็นหมื่น เรามีโอกาสช่วยได้เราก็ช่วย ชาวโลกเขาช่วยกันทุกประเทศ ส่งข้าวสารไปช่วย ส่งเสื้อผ้าไปช่วย ส่งคนไปช่วยค้นหาคนที่ยังไม่ตาย ตายแล้วก็ขนเอาไปฝังตามธรรมเนียม พวกไม่ตายก็เอาขึ้นมา เด็กบางคน6 วันแล้วก็ยังไม่ตาย ติดนอนอยู่ในโพรงใต้วัตถุ พอไปพบเข้ายังไม่ตาย เอาขึ้นมาช่วยชีวิตต่อไป แผ่นดินตรงนั้นมันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มันไหวบ่อยๆ 2-3 ปีก็ไหวสักทีหนึ่ง เหมือนแกล้งกันอย่างนั้น ไหวแล้วคนตายกันเป็นพันเป็นหมื่น บาดเจ็บก็เยอะแยะ บ้านเรือนพังพินาศ แล้วกว่าจะสร้างใหม่ได้ก็หลายปี ก็ช่วยเหลือเขาก่อน เรื่องน้ำท่วมในประเทศต่างๆ เรามีอะไรช่วยได้ก็ช่วยไป ก็เปลี่ยนกันไป ช่วยไป เสียสละในเรื่องที่สมควร ไม่เอาเงินไปสร้างสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่นอะไรที่เป็นการลงทุนเป็นหมื่นเป็นล้าน เอาไปทำอะไรมากมายลงทุนผิดหลักการ ไม่สมควรที่จะไปทำเรื่องเช่นนั้น แต่ก็ไปพูดจาอะไรต่างๆ เพื่อให้โยมหลง เพื่อให้อะไรมัวเมา แล้วก็บริจาคเงินกันจนหมดเนื้อหมดตัว เอาไปสร้างสิ่งซึ่งไม่เป็นประโยชน์ ไม่คุ้มค่าอย่างนี้มันก็ผิดหลักธรรมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญในการสร้างวัตถุใหญ่โต ที่มีอยู่มันก็มีมากแล้ว ไม่ต้องไปสร้างขึ้นก็ได้ เราจะไปสร้างอีกเสียเงินเสียทองมากมาย แล้วก็ต้องหาวิธีต่างๆ เพื่อเอาเงินมาสร้างสิ่งเหล่านั้น มันเป็นการไม่สมควร แต่ถ้าว่าโยมก็ทำกันตามไปตามเรื่อง เราทำแต่พอประมาณ อย่าให้ต้องเดือดร้อน อย่าให้ต้องลำบาก อย่าทุ่มจนหมดตัว บางคนทำบุญหมดตัว แต่ทีหลังก็เดือดร้อน แล้วก็บ่นว่าบุญไม่ช่วยก็ทำไม่ถูก แล้วบุญจะช่วยได้อย่างไร ทำจนหมดมันไม่ถูก เราต้องแบ่งทำไปบ้าง เก็บไว้ทำเรื่องอื่นต่อไป มันก็ไม่เดือดร้อนอะไร ระวังการโฆษณาชวนเชื่อ เราก็ฟังเพลินไป จนกระทั่งต้องไปทำบุญเท่านั้นเท่านี้ คืองานใช้ลมปากพ่นออกไปให้คนเชื่อ ให้คนฟัง แล้วก็ได้เงินเข้าวัด แต่เงินที่เข้าวัดในงานหักโน่นหักนี่ เหลือบำรุงวัดไม่กี่สตางค์ รายจ่ายมาก จ่ายค่านักร้องนักดนตรี จอหนังจอยักษ์ การละเล่นต่างๆ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องทำมากอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าต้องการให้คนมามากๆ จะได้เงินมากๆ แต่ว่าเงินที่ได้นั้นก็ต้องไปให้แก่คนพวกนั้น ได้มา1 บาทก็ให้ไปเสีย75 สตางค์ หรือเกินกว่านั้น วัดก็ได้ไม่เท่าไหร่ เลิกงานเสร็จ ก็คิดไปคิดมาได้ไม่เท่าไหร่ เรียกว่าไม่ถูกต้องสิ้นเปลือง และก็สร้างนิสัยสุรุ่ยสุร่ายให้แก่ประชาชน ให้หลงไหลมัวเมา ในความสนุกสนานเฮฮามันไม่ถูก แต่ก็ทำกันอย่างนั้น เพราะทำกันต่างกันมา มีประจำทุกปีสนุกกันเต็มเวียง ไม่ค่อยมีการเผยแผ่พระธรรม ไม่ค่อยมีพระไปเทศไปสอน ไม่มีหนังสือธรรมะเล่มน้อยแจก มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร มันไม่ถูกต้อง พระธรรมเทศนาโดย พระพรหมมังคลาจารย์ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ